ลูกที่ฉันเนี่ยสามขวบแล้วนะยังติดขวดนมอยู่เลยค่ะมันเรื่องปกติครับไม่ต้องกังวล ติดอยู่ในขวดเลยฮะ ผมแม่งยาวโคตรเร็วท่านผู้ชมนี่ผมตัดได้ประมาณสองอาทิตย์เองนะผมแม่งยาวบางตายแล้วนะครับเฮ้ยในเมื่อผมมันยาวที่หัวเราก็แก้ปัญหาด้วยการตัดหัวทิ้งไปเลย <laughs> ตลกไปแล้ว สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่าง PRIMKUNG นะครับพักสมองกับน้องปริม อี พี เก้าสิบเอ็ดครับผม เก้าสิบเอ็ด อี พี แล้วนะครับผมขอบพระคุณนะครับทุกวันนี้ต้องกล่าวทักทายไม่ได้แค่ใน YouTube นะใน TikTok ด้วย ดาว TikTok ดวงใหม่เนี่ยเกิดมาแล้วน้องๆฮะน้องๆกำลังนั่งดูเขาอยู่ หยอกหยอกหยอกมาวันนี้เราพักสมองนะครับผมอยู่ในกลุ่มเอาไปห้าเฉียบนะครับใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มฝากเข้ากลุ่มด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านสมาชิกตอนนี้หนึ่งแสนกว่าคนแล้วแต่ไม่ต้องห่วงฮะเราดูแลอย่างทั่วถึงนะครับผมก่อนจะเริ่มรายการนะครับผม ถอดสมองทิ้งไปต่อให้คุณเป็นคนที่ไม่มีสมอง
ก็ต้องถอดมันทิ้งก็นี่มันรายการพักสมองเออ
ไอ้เมื่อผมแกะถุงขนม
แบ่งบ้างดิ <laughs> ขอชิ้นเดียว <laughs> ขอชิ้นเดียวนะ ขอชิ้นเดียวขอชิ้นเดียว
เจ้าของไม่ได้แดกอ่ะและเหล่าเพื่อนที่แท็กมาเนี่ยต้องรู้สึกยังไงวะ <laughs> เหมือนแท็กมาประจานอะ มองกล้องหน่อยผมว่าหันไปมองหลังดีกว่าฮะ <laughs> คักเขาได้ น่าจะเป็นรูปภาพตัดต่อนะคุณผู้ชมนะไม่น่าใช่รูปภาพ หรือรูปภาพจริงวะเจ้าของรูปตอนนี้เนี่ยนะครับอาจจะเสียชีวิตไปแล้วก็ได้ <laughs> รูปสุดท้ายในชีวิต <laughs> เนี่ยอัดกรอบขึ้นหน้างาน <laughs> เราเล่นนะครับ <laughs> กูเลิกกับมันแล้วกูไปนอนบ้านมึงได้ปะเฮ้ยเป็นไรทำไมไม่คุยกันดีๆก่อนวะ ไว้เดี๋ยวเล่าให้ฟังตอนถึงบ้านมึงอ่ะเสียใจหัวแม่ง ทำมากูอย่างนี้ได้ไงวะเออเออใจเย็นรีบมากูเปิดบ้านไว้รอแล้วกันเฮ้ยกูมีคาถาใหม่มานำเสนอว่ะคาถาอะไรวะเสกให้มึงเป็นหมาไงกูดีกันแล้วฝันดีเพื่อนรัก เอาไปอีกหมัดหนึ่ง วันนี้กินเพชรดีกีหรือว่าเราจะขยับไปกินโรยัลคานินดีนะ เวลาเพื่อนทะเลาะกับแฟนเป็นห่วงได้นะครับผมแต่อย่าไป เอาความคิดเห็นอะไรมากเวลามันดีกันเราว่าหมาไงกูแดกอาหารหมาเจ็บฟันหมดแล้วจัดไป ดีกันหมาเลยข้าวเหนียวฮะเหนียวแม่งเลย เมนูใหม่ฮะข้าวเหนียวฮะ มีแต่คนนักเลงไงขนาดข้าวยังเหนียวเลยเอ๊ะอะไรของมึงก็เป็น แชร์ภาพนี้โดยไม่มีเหตุผล เธอเราเจ็บแขนอ่ะอ๋อแขนเป็นไรอ่ะแขนเป็นฟอฟอคืออะไรอ่ะอีควาย ออกไป ฟอคืออะไร ฟอคือหมัดไงรู้มันกูต้องตีนอีก หลายห้องแชทนะคุณผู้ชม ดังไรเด้อ กูยังชอบเลยประเทศไทยเนี่ย โคตรน่ากลัวเลยมึงจะเอาอะไรสักอย่างเนี่ยอะฟอนต์เนี่ยดูเหมือนนินจาแต่ป้ายหลังฟอนต์เนี่ยแม่งไปทางจีน มึงเลือกไปอย่างหนึ่งรวมทั้งรูปเนี่ยแม่งไม่ไปทิศทางเดียวกันเลยฮะ เหมือนตัวนี้มากกว่าฮะกิกกี้ เหมือนตัวนี้เหมือนจริง แฟนเพจมีมพวกกูอะคุณผู้ชมไอ้ยาบ้านเราไม่สุดจริงนะไอรอนแมนก็มีฮะช่องเจ็ดอะ ยังไม่สุดจริงทำไมเธอตกภาษาไทยก็เพราะครูนั่นแหละฮะทำไมพูดแบบนี้อ่ะพรุ่งนี้เรียกผู้ปกครองมาเลยนะเอาไปหมัดหนึ่งฮะครู ผมขอตรงดั้งครูได้ไหมเน้นๆชิบหายประเทศไอมีเรือดำน้ำสิบลำทางแบงคอยประเทศอ้วงเนี่ยมีแบงร้อยลำเลยประเทศกูเนี่ยมีพลัมนะของไม่โคตรดีเลยว่ะ ระวังโดนก้านนะเดี๋ยวตาแดง คนละลำกันละ แบลสัตว์ครับคุณผู้ชมครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยจริงๆวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยนะครับดูพักสมองเนี่ยดูแบบพิมพ์ๆไปเลยอะเออทำเลติดถนนคือจุดยุทธศาสตร์ของการค้าและที่สำคัญอย่ามีคู่แข่งและก็ไม่มีลูกค้าด้วยฮะนี่ขายให้ใครครับเนี่ยผีเหรอ พี่ขายให้ใครอะ ได้เห็นหรืออยากกินปลาหมึกย่างเลยอะปลาหมึกย่างนะย่างย่างย่างนะลูดออกจากไม้สับสับสับราดน้ำจิ้ม รูปภาพนะครับผมจากแฟนเพจดูฉากนี้ยังอะ แล้วชื่อแฟนเพจนะแม่ถูกหวยปะเนี่ยนี่ใครนี่แม่เองระดับเซียนหวยแกเห็นมอไซค์ที่จอดอยู่หน้าบ้านสองคันไหมหูยเล่นหวยจนซื้อมอไซค์ได้สองคันเลยเหรอเมื่อก่อนมันเป็นรถเก๋ง เอาซีวิกไปแลกมา ตัดท่อนนี้เลยนะเอาให้คุณพ่อและคุณแม่ที่ชอบเล่นหวยหนักๆดูนะฮะเป็นห่วงเป็นห่วงนะต่อไปมันคงเป็นแค่อดีตอะทั้งรถเก๋งและมอไซค์ คือ เล่นได้หอมปากหอมคออะไรอย่างเงี้ยแต่บางคนเขาเล่นแบบจัดหนักจัดเต็มเลยเท่าที่ผมรู้จักอะโอ้โหแทงงวดหนึ่งนี่ จากแฟนเพจเบาสมองนะครับโอ้โหนี่ถ่ายจับกุมหรือว่าถ่ายโปรโมทนะนะ อะไร กว่าตรงแบบคนร้ายเนี่ยนะครับก็คือ เพื่อ เพื่อ อะไรกันครับเนี่ย แชร์แบบนี้โดยไม่มีเหตุผล ชกทำไมวะดีใจไงภาพที่มีเสียง มันก็อาจจะมีนิดเดียว ลองไปหาดูท่านผู้ชมตอนนี้มีใน Netflix ไอ้คนหล่อลวงท่านผู้ชมเป็นหนังที่สนุกมากสนุกแบบสนุกมากๆอ่ะเต็มสิบผมให้สิบห้าเลยอ่ะผมไม่ได้ดูหนังไทยมานานอ่ะนะครับผมจนมาเจอเรื่องนี้เออสนุกมากท่านผู้ชมลองดูลองดูไอ้คนหล่อลวงนะฮะถ้าเธอหาหัวใจเจอแสดงว่าเธออยากคบกับเราหาไม่เจอมึงตาบอดเหรอ มึงตาบอดเหรอใหญ่กว่าหัวมึงอีก กูยังกูยังชอบเลยพวกแชทเนี่ยชอบไม่ชอบก็บอกตรงๆนะไม่ใช่ไม่ใช่กูต้องตีน คบกันนะไม่มึงไม่เคยโดนน้ำมันพายสินะ ใช่ในคอมเมนต์ที่สุดจริงมีมจากไอ้แสบกูเขียม วี สอง นะครับต่อโรยถั่วป้อมึงกะถั่วฝักยาวอะ แถวบ้านเรียกท็อปปิ้งให้อะ เคยเห็นแต่เป็นถั่วคั่วเอ่อและถั่วสีเหลืองๆอ่ะ ถั่วฝักยาวซะเลยเอออุ้ยไม่กล้านั่งเลยอะ โคตรโคตรน่ากลัวเลยคุณผู้ชม ยอมยืนยอมยืนยอมปวดขายอมปวดขาเลยเออ ไม่นั่งเออใครนั่งก็นั่งกูไม่นั่งจากแฟนเพจอนิเมะไอนะครับจุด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 อะไรหรอต้องถามว่าจุดอะไรครับจะได้ตอบว่าจุดเริ่มต้นความรักของเราไง จุดจุดจุดอะไรอะครับจุดจบการสนทนาของระหว่างเราไงอันนี้หลังจากนั้นบล็อกป่ะ บล็อกฮะ จุดเริ่มต้นมาพร้อมกับจุดจบแหละ ไลน์ห้องแชทนะ บอกฮะ ผมชอบหัวบอกฮะตัวเองวะ ขาย Honda เอ็น วี สี่ร้อยหกหมื่นสดเหรอครับก็พอตัวฮะ ผม ผมถามว่าขายสดเหรอไม่ใช่สด ไปเวนักเลงซะละ ไอ้ใจกูจะขาดวันนี้ลูกตื่นเช้าจังค่ะแม่ ตาแข็งๆไปเลยตาแข็งๆ ศาสนามีมครับผม ต่อเมื่อโบไล่เห่าจักรยานครบหนึ่งร้อยคันเป็นร่างทองเลยฮะ โบร่างทอง วันนี้วันนี้แม่งอะไรวะเนี่ย ผมบอกคุณผู้ชมแล้วอย่าไปหาเหตุผลเออมันเป็นรายการตลกมีมพักสมอง โบร่างทอง อย่างชอบเลยที่รักจ๋า นอนอยู่ด้วยกันจะพิมพ์มาทำไม เขาอยากจุกอ่ะ ได้เดี๋ยวจัดให้มึงต่อยท้องกูทำไมก็มึงบอกอยากจุกไง คุณสามีฮะคนละจุกฮะ โธ่แม่งต่อยเมียซะแล้ว ปอดเปิดกูย้ายที่มาแล้ว ลายห้องแชทนะ อยากจุกไงดีไปต่อยปาก โอ้ยแม่ปวดท้องอ่ะก็มึงเอาแต่เล่นโทรศัพท์อ่ะฮะ เดี๋ยว เดี๋ยว ปวดท้อง เอาแต่เล่นโทรศัพท์อะไร อะไร อะไรอะไรของแกวะ พูดไปเรื่อย ยายสีมีทิชชู่อยู่ห้าร้อยม้วนและนี่คือยายสีฮะ ซื้อมาทำไมวะเยอะขนาดนั้น จากแฟนเพจ อาร์ ไอ ดี เอ็ม เอ ไอ ไม่กล้าอ่านดีกว่าอ่านผิดนะหมอคะลูกดิฉันเนี่ยสามขวบแล้วนะยังติดขวดนมอยู่เลยค่ะมันเรื่องปกติครับไม่ต้องกังวลแล้วคุณแม่พาลูกมาด้วยไหม ติดอยู่ในขวดเลยฮะ เฉียบ เฉียบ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 อะแล้วสัตว์อะ ติดอยู่ในขวดอะ โอเค part นี้ เอาไว้ที่เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณท่านผู้ชมมากพักสมองกันนะครับช่วงนี้ปิดเทอมมันยังหรือว่าอยู่ในช่วงสอบถ้าอยู่ในช่วงสอบก็สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้ถ้าเครียดจากอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับที่ทำให้ชีวิตเรามันหม่นหมองผมเสนอตัวแล้วกันนะครับผมลองเข้าช่องPRIMKUNGนะครับดูพักสมองดูเฉียบดูรายการนั้นรายการนี้อะไรอย่างเงี้ยที่แบบมันผ่อนคลายคิดซะว่ามีผมเป็นเพื่อน นะครับ ติดขวดนมมุกอะไรเนี่ย